หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พอแล้ว เกาะมือกัน เกาะมือกัน ให้สู้ไปด้วยกัน
กอดมือกัน
ไม่ใช่ให้พูดเรือ ถ้าไม่ได้สู้กับเบบี้นี่ นี่เกาะกัน
ก่อนนี้ไง
อ๋อที่เขาประชุมอาเซียน
ยืนตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปยืนไปตรงนั้นถ่ายรูป
ที่เขาประชุมอาเซียนไง
ประชุมอาเซียน
พี่น้องทุกคน
อ่า
สู้ไปด้วยกัน
ครับ
สู้สู้
สู้สู้สู้ ขอบคุณอาอีค่ะ
ขอบคุณแม่มาก
น่ารักมาก
ค่ะ
คิดมาไหนอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่นะสองพันบาทนะ มอบให้น้องชาย เวลาไปไหนเป็นค่าน้ำมันค่ารถนะ
ใช้ใช้ให้ถึงสิ้นปีนะ ทั้งปีเลยใช่ไหม
ใช้ถึงสิ้นปีนะ
อันนี้นะสองพันสามพันบาท ไม่ได้ให้ป้าแตนนะจ๊ะ ให้ป้าแตนส่งให้ไปน้องที่กรุงเทพเรียนหนังสือเป็นค่าอาหารน้องอมนะคะ น้องอมดูคลิปนี้แล้วฟังอาอีนะ ขยันขยันเรียนอะไรไม่ต้องยุ่งหมด ดูแต่หนังสือเรียนแต่หนังสือโอเคแล้ว
ฟังยังไม่ใช่อาอีฟังยายนะ
สามพันบาท ใครเป็นลูกสาวท่านอ่ะ นี่แม่ช่วยสองพันบาทนะ เป็นค่าดินค่าอะไรแล้วแต่แล้วแต่จะไปทำนะ แม่ช่วยสามพันบาท
ห้ามซื้อหวย
ห้ามซื้อหวย ซื้อได้แต่อย่าซื้อหมด
เหลือไว้สักร้อยนึง
บอกแล้วเมื่อคืนนี้วันนี้ทำให้ร้องไห้
เออร้องไห้เลย เอาร้องไห้ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอ
กันเรากอดกันนะ เรากอดกัน สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะอาอีเป็นกำลังใจให้ อาอีจะเป็นกำลังใจให้นะ อ่าขออีกหนึ่งสองสามสู้ สู้
ขอบคุณแม่ค่ะ
ออกมานะคุณผู้ชม กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิป
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ไป
เพราะฉะนั้นต้องดูให้อย่างน้อยกี่นาที
ห้านาทีนะคะ
คือมันจะปากคลองเหรอ
โอ้
ปากคลอง
นี่ค่ะ
สวยคือที่นั่นแหละมัน
อ้าวเอาใส่ด้วย
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
ไหว้นะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวขอถ่าย
ทานบายสีนะคะ
เขาเรียกบายสีอะไรเนาะแบบนี้
ห้าเสียน
บายสี
ห้าเสียน
ใบสีเทพ
สวย
เสือเสือถ่ายให้อีก
สวยมากเลย
เรานึกออกเลยที่ว่าดอกบัวไม่ต้องอยู่บน อะไรนั่นแหละ
โอ้
หนึ่งสองหนึ่งสองสามโอเค สวยงามครับ
อิสระมาอิสระ
อ่ะพี่อิสระ
มา เดี๋ยวว่าไม่ให้แสง มา มาช่วย
สองสามอืมสวยสวยสวยสองสามโอเค
มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มานะ
โนโนโน
ก็ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย
เอาเลย
มาช่วยกันถือคนละอัน
โอเคโอเค
พี่น้อง
ตั้งกล้องก่อนครับ
ลูกไม่สนใจก็เอาพี่
น้องชายน้องชาย
น้องชายลูกชายลูกสาวไม่สนใจ
หนึ่ง
แต่ก็รู้ว่าใบสีใหญ่แค่ไหน
โอ้
หนึ่งสองหนึ่งสองติดผลไม้ติดใบสีสวยงาม
สวยมากค่ะ
ครับผม
ไหว้พระก่อนนะคะ
เสือเสือผู้ชายช่วยขึ้น
เสือ
ขาพี่
ของเสือหรือเปล่า
เอามาให้แม่
เอามาไหน
ใครขึ้นขึ้นไป
เปิดให้น้ำเดี๋ยวเสือขึ้นเองเปิดให้ด้วยนะ
รอรอขาแป๊บนึง
เมื่อกี้ stop ไว้
น้องดา น้องดา น้องดาช่วยหยิบมาให้อีกสองพวงพวงเล็ก มันมีทั้งหมดสิบพวงข้างในมันมีพวงเล็กด้วย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องต้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามรอบ
ครับไหว้พระก็คือ
ช่วยช่วยบอกให้หน่อย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
เดี๋ยว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เดี๋ยว
สังฆังนะมามิ อธิษฐาน
เหนียวนึ่งครับเหนียวนึ่ง
อ่าข้าพเจ้านางอัมพรแซ่จึง ร่วมด้วยน้องสาวเหนียวนึ่ง มากราบไหว้ ลูกให้สุขภาพแข็งแรงทำอะไรราบรื่นนะคะ
สาธุ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริ
ขอรูปนิดนึงนะครับ
คุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ให้บ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โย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 ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมด้านละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โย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  โยโยโย โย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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวย ใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย ยั่ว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  ยั่ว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  เจ้าเอ๋ยลักตนาเนอผู้ลำหลอแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเต็มรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่ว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  ยั่ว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 
แบตหมดพอดีเลย
คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบก่อนเนาะนะครับพอดีเหลือไม่กี่ท่านแล้วนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับทุกท่านครับ หาที่ลงไม่ทันมันมองไม่เห็นหน้าจอนะครับ
สิบนิ้ววันทา ขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนนอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาโพพร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนโพดใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ
เครื่องมันร้อนครับเครื่องมันร้อน
ละทานผู้ฟังเอ้ย
ตากแอร์เครื่องมันร้อน
โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยล ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จงเอาพุทธอุ้มทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เครื่องมันร้อนนะทุกท่านนะ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปาลีถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยัง หวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ใครจะถ่ายให้ เอาค่อยถ่ายคนเดียวเลยทีนี้ มีค่อยถ่ายอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอป้าแป๊บนึง
ขอกันนะล่ะโทรศัพท์นี้ล่ะ
ไม่โทรศัพท์เราห่างจาก
ถ่ายไหมให้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวดูใน ยูทูบ ก็โอเค
มามา
ไม่ต้อง เราไม่ได้กินพวกนี้อยู่แล้ว วันหลัง เดี๋ยวทำแตกได้เสียดาย
โอเค
ไม่เราไม่กิน
ยกมือ
เดี๋ยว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  ไปบังเหรอวะ
ไม่เป็นไร
หล่อด้วยนะ
เลย
ดูด้วยนะ
พอฝนออกแดดเปรี้ยงเนาะ
กล้องพวกเธอเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
พูดอะไรได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ดีละดีละดีละเดี๋ยวพี่จะปากมากนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พอแล้ว เอาเกาะมือกัน เกาะมือกัน ให้สู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่ให้พวกเธอฉันไม่ได้สู้กับเธอที่นี่ นี่เกาะกันตรงนี้
วันนี้
อ๋อที่เขาประชุมอาเซียน
ยืนตรงนี้เนี่ยถ่ายรูปยืนไปตรงนั้นถ่ายรูป
นี่เขาประชุมอาเซียนไง
ประชุมอาเซียน
พี่น้องทุกคนสู้ไปด้วยกัน
ครับ
สู้สู้
สู้สู้สู้
ขอบคุณแม่มาก
ค่ะ
คิดมานานอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่นะสองพันบาทนะ มอบให้น้องชาย เวลาไปไหนเป็นค่าน้ำมันค่ารถนะ
ใช้ใช้ให้ถึงสิ้นปีนะ
ทั้งปีเลย
ใช้เป็นปีนะ
อันนี้นะสองพันสามพันบาท ไม่ได้ให้ป้าแตนนะจ๊ะ ให้ป้าแตนส่งให้น้องที่กรุงเทพเรียนหนังสือเป็นค่าอาหารน้องอมนะคะ น้องอมดูคลิปนี้แล้วฟังอาอีนะ ขยันขยันเรียนอะไรไม่ต้องยุ่งหมด ดูแต่หนังสือเรียนแต่หนังสือโอเคแล้ว
ฟังยังไม่ใช่ไอ้ฟังยายนะ
ใครเป็นลูกสาวฉันน่ะ นี่แม่ช่วยสองพันบาทนะ เป็นค่าดินค่าอะไรแล้วแต่แล้วแต่จะไปทำนะ แม่ช่วยสามพันบาท
ห้ามซื้อหวย
ห้ามซื้อหวย ซื้อได้แต่อย่าซื้อหมด
เหลือไว้สักร้อยนึง
บอกแล้วเมื่อคืนนี้วันนี้เราไม่ร้องไห้
เออร้องไห้เลยเอาร้องไห้ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอ
เรากอดกันนะ เรากอดกัน สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะอาอีเป็นกำลังใจให้ อาอีจะเป็นกำลังใจให้นะ อ่ะขออีกหนึ่งสองสามสู้ สู้
ขอบคุณแม่ค่ะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ไปร้านกาแฟก่อนแป๊บ
ไปร้านกาแฟแป๊บนึง ร้านกาแฟ
โทรศัพท์เรายังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
โอ้ยังมีชีวิตอยู่นะ